วันนี้ประเทศไทยเองก็มีเอกลักษณ์ทางด้านการเกษตรอยู่หลายอย่างนะครับเราเป็นผู้นำ ในการส่งออกผลผลิตทางการเกษตรหลายรายการด้วยกันนะครับบางรายการเราก็เป็นเจ้าภาพมานานนะครับแต่บางรายการเราก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปอาจจะมีความคุ้มค่าไม่มากเท่าที่ควรนะครับเราส่งออกทั้งข้าวทั้งยางนะครับผักผลไม้นะครับเป็นต้น ในขณะเดียวกันในระยะหลังเนี่ยเราก็พบว่าผลผลิตของเราเนี่ยในเชิงประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยอาจจะไม่ดีนักเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าหากเราจะสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะครับสามารถที่จะส่งออกได้ดีเราก็คงจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือการเพิ่มผลิตภาพและการสร้างนวัตกรรมในอุตสาหกรรมอาหารนะครับเพิ่มผลิตภาพก็แน่นอนในภาคการเกษตรนะครับซึ่งก็ต้องทำหลายอย่างตั้งแต่เรื่องของการมีความรู้เล่าความรู้มาใช้ในการพัฒนาพันธุ์นะครับพันธุ์ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็จำเป็นนะครับ บางพันธุ์นี่จำเป็นที่จะต้องทนต่อโรคนะครับที่เข้ามาบางพันธุ์ก็จะต้องทนต่อภาวะน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ หรือบางพันธุ์ก็ควรจะเป็นพันธุ์ใหม่ๆที่เราสามารถคิดค้นที่เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้บริโภคในระดับโลกเป็นต้นนะครับ ภาคการเกษตรของเราก็เป็นอะไรที่เราอาจจะต้อง เริ่มคิดเรื่องของการพัฒนาระบบวิจัยทางภาคการเกษตรเอาความเด่นเอาความเก่งเก่าๆฟื้นกลับขึ้นมาจำได้ไหมครับ หลายสิบปีก่อนเนี่ยเราเป็นผู้ที่ริเริ่มเรื่องพันธุ์ ข้าวโพดนะครับท่านที่ไป เขาใหญ่ปากช่องก็เวลากลับก็แวะมักจะแวะซื้อน้ำข้าวโพดหรือข้าวโพดของไร่สุวรรณนะครับอันนี้ก็เป็นผลผลิตของนักวิจัยในสมัยนั้นซึ่งปัจจุบันท่านก็ สูงอายุกันพอสมควรแล้วนะครับความเก่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราต้องรื้อฟื้นกลับมานะครับโดยการ พัฒนาระบบวิจัยทางด้านการเกษตรให้มีความเข้มแข็งเหมือนอย่างในอดีตนะครับแล้วก็รักษาความเข้มแข็งนั้นไว้ไม่ว่าจะเป็นการรื้อฟื้น ศูนย์วิจัยเก่งๆที่เราเคยมีอยู่ในอดีตหรือการสร้างศูนย์วิจัยใหม่ๆเพื่อให้ทันต่อโลกนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการร่วมมือกับต่างประเทศนะครับที่จะนำเอาวิชาการที่ทันสมัยมาใช้นะครับ เรื่องการเกษตรก็คงเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เป็นต้นน้ำนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกลางน้ำและปลายน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้เราก็พบว่าสินค้าหลายอย่างนะครับแม้กระทั่งยางหากได้รับการแปรรูปแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้อย่างน้อย ห้าถึงหก เท่าด้วยกันอันนี้สภาอุตสาหกรรมบอกเรานะครับยางแปรรูปก็เป็นอะไรที่ต้องอาศัยนวัตกรรมต้องอาศัยเทคโนโลยีนะครับ รัฐบาลปัจจุบันก็พยายามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพื่อที่จะช่วย ลดภาวะ ของพี่น้องชาวสวนยางนะครับที่ จะต้องดิ้นรนนะครับโดยการพยายามหาวิธีการหลายๆอย่างรวมทั้งการแปรรูปเนี่ยมาช่วยนะครับเช่นการนำเอาตลาด ภาครัฐเข้ามาช่วย รับซื้อ ยางเพื่อเอาไปผลิตเป็นสินค้าที่ภาครัฐจะใช้อย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ยางที่ปูบ่อน้ำยางปูคอกปศุสัตว์นะครับไปจนถึงยางปูพื้นสนามกีฬาสนามเด็กเล่นสนามฟุตซอลเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ นำเสนอต่อ คณะรัฐมนตรีแล้วก็สังคมไปแล้วเมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมอยากจะนำท่านมาถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางทางด้านอาหารนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องเปลี่ยนลู่วิ่งนะครับจากลู่เดิมที่ระยะไกลอยู่ห่างๆเนี่ยมาเป็นลู่ขอบสนามนะครับตรงนี้เราทำได้เพราะเรามีขีดความสามารถแล้วก็ในขณะเดียวกันเรามีต้นทุนที่ดีนั่นก็คือภาคการเกษตรที่หลายประเทศถึงแม้อยากจะทำก็ไม่มีนะครับ สิ่งที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมทั้งพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศพยายามที่จะจัดตั้งขึ้นมาในปีนี้นะครับก็เป็นโครงการที่เรียกว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า Food Innopolis นะครับแปลตรงตัวก็จะเป็นเมืองแห่งนวัตกรรมอาหารนะครับ ที่ผมคิดว่าจะเป็น เอกลักษณ์ก็เพราะว่ามันเป็น พื้นที่ที่จะช่วยพัฒนานวัตกรรมทางด้านอุตสาหกรรมอาหาร นะครับไม่ใช่พื้นที่ในการผลิตอาหารนะครับเมื่อมีนวัตกรรมแล้วจะไปผลิตที่ไหนก็สามารถที่จะทำได้แต่สิ่งที่ประเทศไทยต้องการยืนพื้นนะครับให้มีความโดดเด่นแล้วก็สามารถที่จะเอื้อทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วที่ปรับปรุงดียิ่งขึ้นนะครับอาหารที่เป็นอาหารใหม่ของโลกนะครับหรือบริการอื่นๆนะครับที่เกี่ยวเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญ นั่นก็คือการสร้างบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับที่จะเอื้ออำนวยให้นักวิจัยนักคิดค้นนะครับผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆทั้งในประเทศแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ยได้มาอยู่ใน ที่เดียวกันมีการแลกเปลี่ยนนะครับทั้งความสร้างสรรค์มีการแลกเปลี่ยนเทคนิคมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับ ในที่นี้เนี่ยทางรัฐบาลก็สนับสนุนเต็มที่แล้วก็จัดให้เป็นหนึ่งในซูเปอร์คลัสเตอร์นะครับของ อุตสาหกรรมที่จะส่งเสริมนะครับวันนี้เราได้สถานที่แล้วนะครับอยู่แถวแถวรังสิตนะครับนั่นก็คือมีตึกอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ อุทยานวิทยาศาสตร์นะครับของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะฮะภายใต้สวทชนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่วันนี้เราก็เชิญชวนให้ผู้ประกอบการทางด้านอาหารยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับเราได้ไปเดินสายเพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์ถึงโครงการนี้ในต่างแดนนะครับหลายประเทศแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดียิ่งนะครับก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีแลบวิจัยนะครับมีสถาบันวิจัยมีศูนย์วิจัยมีศูนย์ทดสอบทางด้านอาหารในมิติต่างๆนะครับเกิดขึ้นในบริเวณแห่งนี้นะครับทั้งที่เป็นบริษัทที่ก้าวหน้ามากๆของโลกนะครับแล้วก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมอยากจะเข้ามาดูแลตลาดในภูมิภาคนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็จะมี ผู้เล่นของไทยเองนะครับนับตั้งแต่ ผู้ประกอบการขนาดใหญ่นะครับทางด้านอาหารของไทยนะครับซึ่งเราก็ทราบดีว่ามีอยู่หลายผู้ประกอบการนะครับที่สามารถที่จะเป็นผู้ส่งออกที่สำคัญของโลกแม้กระทั่งณวันนี้อยู่แล้วนะครับ เราจะเชื้อเชิญให้ พวก supply chain นะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดย่อมนะครับขนาดกลางนะครับเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์เพื่อที่จะไปป้อนให้กับบริษัทใหญ่อีกต่อหนึ่งได้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็จะกันพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการใหม่ๆนะครับที่เรียกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถที่จะมาสร้างสรรค์แนวความคิดใหม่ๆซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่ตัวอาหารเองอาจจะเป็นเทคนิคอาจจะเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบก็ได้ต้องไม่ลืมว่าวันนี้ผู้บริโภคก็มีรสนิยมหลายอย่างนะครับ เราเองก็ต้องตามให้ทันแล้วก็ในขณะเดียวกันการให้การศึกษากับผู้บริโภคโดยเฉพาะยิ่งในสมัยนี้เนี่ยที่มีความตื่นตัวในเรื่องของอาหารที่เป็นมิตรกับร่างกายนะครับอาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน รวมทั้งอาหารที่เป็น ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ นะครับของภูมิภาคหรือของ ชนชาติต่างๆนะครับเช่นอาหารฮาลาลเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจในตัวมันเองนะครับจะมีการคิดค้นอาหารในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนะครับมีการคิดค้นเกี่ยวข้องกับอาหาร ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วย โรคเฉพาะในด้านต่างๆนะครับมีการคิดค้นในเรื่องขององค์ประกอบนะครับ ของอาหารนะครับที่ที่ทันสมัยก้าวหน้าแล้วก็ เป็นที่ชื่นชอบชื่นชอบของผู้บริโภคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะ รักษาฐานของ ความเป็นสังคมเกษตรแต่ในขณะเดียวกันสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คณะรัฐมนตรีก็ได้ให้ความเห็นชอบในหลักการแล้วตอนนี้ก็กำลังทำรายละเอียดกันอยู่นะครับแล้วก็ได้ประสานงานกับเพื่อนๆที่เป็นผู้ประกอบการทั้งในต่างประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็ในประเทศนะครับในหลายๆมิติด้วยกัน ก็คิดว่าเป็นโครงการหนึ่งที่จะมีความยั่งยืนนะครับเพราะว่าอาหารก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะทำให้ ภาวะเศรษฐกิจของเราโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของ มูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากเมืองนวัตกรรมอาหารหรือ Food Innopolis เนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริง เกิดการจ้างงานนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการจ้างงานในบุคลากรใหม่ๆที่มีขีดความสามารถสูง ในเรื่องนี้นะครับเราก็ได้ประสานงานเพื่อที่จะสร้าง แรงจูงใจโดยเฉพาะยิ่งแรงจูงใจในการลงทุน ในการลงทุนในการวิจัยนะครับรวมไปจนถึง แรงจูงใจในเรื่องของกำลังคนที่อาจจะมีความขาดแคลนอยู่วันนี้ก็ทำงานใกล้ชิดกับ บี โอ ไอ นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะทำให้การรังสรรค์สิ่งใหม่ๆตรงนี้เนี่ย เป็นที่ที่ผู้เชี่ยวชาญ ในระดับโลกนะครับทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยมามาอยู่ร่วมกันได้นะครับตรงนี้ก็กำลังหารือกันนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับที่เราจะสามารถแม้กระทั่งยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กับผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็เป็นอะไรที่มีความก้าวหน้าในเชิงนโยบายมากวันนี้ปีนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราจะต้องลงมือนะครับทำให้เกิดขึ้นเป็นจริงซึ่งจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องมีส่วนร่วมไม่เพียงเฉพาะหน่วยงานในภาครัฐ เท่านั้นนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือภาคเอกชนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับซึ่งวันนี้จากการที่ได้หารือกับหลายๆผู้ประกอบการแล้วก็พบว่า ต่างก็สนใจที่จะให้ความร่วมมือนะครับมาช่วยกัน จัด Ecosystem นี้มาช่วยกันจัดระบบเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่เชิดหน้าชูตาไม่เพียงเฉพาะ ต่อประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นนะครับในอาเซียนก็ดีหรือในภูมิภาคหรือแม้กระทั่งในโลกผมคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นฮับของอาหารของของโลกอย่างที่เราเคยคุยกันแต่ตรงนี้จะเป็นฮับที่เป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็จับต้องได้แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ เราเศรษฐกิจของเรา ดีขึ้น ไปพร้อมๆกับสามารถที่จะป้อนอาหารให้กับชาวโลกได้วันนี้นอกเหนือจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เรามักจะใช้คำว่า พี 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 ความเป็น พี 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 ที่สมบูรณ์เนี่ยจริงๆยังต้องมีอีกหน่วยหรือมีอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือภาคความรู้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็หนีไม่พ้นว่าเราจะต้องร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยสถาบันอุดมศึกษาสถาบันวิจัยต่างๆนะครับความรู้อยู่มากมายมีทั้งกำลังคนนะครับอาจารย์นักวิจัยผู้ทรงคุณวุฒิมีทั้งลูกศิษย์ก็คือนิสิตนักศึกษานะครับแล้วก็มีทั้ง Facility ก็คืออุปกรณ์ห้องแลบต่างๆนะครับบางแห่งก็ทันสมัยมากนะครับเอกชนบางแห่งก็ยังไม่สามารถที่จะ มีได้เนื่องจากไม่คุ้มที่จะลงทุน เพราะนั้นการทำงานร่วมกันสามเส้าที่เรียกว่า Triple Helix เนี่ยนะครับก็คือมีทั้งภาครัฐนะครับเช่นกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับภาคเอกชนนะครับทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งผู้ประกอบการทางด้านอาหาร และที่เกี่ยวเนื่องกับอาหารนะครับแล้วก็ตลอดจนภาค การศึกษานะครับภาควิจัยนะครับซึ่งเราก็มีหลายมหาวิทยาลัยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับที่ทำงานทางด้านเกษตรและอาหารมาอย่างต่อเนื่องนะครับเหล่านี้ก็เป็นตัวตั้งที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่เรามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายผมคิดว่าอีกภาคหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้เลยก็คือภาคประชาสังคม ซึ่งเป็นทั้งภาคที่เป็นผู้ผลิตทางด้านต้นน้ำคือการเกษตร เป็นภาคที่เป็นผู้บริโภคนะครับและในอนาคตเราก็คาดหวังว่าด้วยนโยบาย ที่ก้าวหน้าของรัฐบาลเนี่ยจะทำให้ประชาสังคมจะทำให้ชุมชนเนี่ยเป็นผู้สร้างสรรค์ความรู้เป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาด้วยครับตรงนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยสามารถที่จะขยับเข้าไปในลู่วิ่งที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ใคร่ขอเชิญชวน ท่าน ที่เข้าร่วม ทุกท่านนะครับให้ ให้ความสำคัญกับ Food Innopolis หรือเมืองนวัตกรรมอาหารนะครับสำหรับท่านที่เป็นผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารบรรจุภัณฑ์นะครับหรือแม้กระทั่งท่านที่มีรสนิยมในการบริโภคดีๆนะครับก็มาร่วมมือกันนะครับ มาชิม Food Innopolis ร่วมกันนะครับแล้วก็ถ่ายทอด ความหอมหวานของ Food Innopolis ให้กับทั้งคนไทยเราเองแล้วก็ให้กับชาวโลกนะครับผมคิดว่าเป็นโครงการดีๆอีกอันหนึ่งที่รัฐบาลจะฝากไว้ให้กับสังคมด้วยความยั่งยืนต่อไปครับ